สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กันใน Minecraft โลกแห่งเวทมนต์
ใช่ เย้
ในตอนที่แปดแล้วมั้งนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงตอนแรกเลย เพราะว่าเราก็อัดกันทุกวันเลยวันละคลิปวันละคลิปวันละคลิปบางวันก็สองคลิปแต่ส่วนใหญ่วันละคลิปครับผม ก็อาจจะยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ทุกคนเนาะ
อืม
เดี๋ยววันนี้เราไปต่อกันนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเรียนเนื้อเรื่องหลักๆด้วยแล้วก็
เก็บเงินด้วย
ใช่เก็บเงินด้วยสลับกันไปนะครับ เมื่อวานนี้ไปนั่งดูแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคสองมา
เป็นไง
คือเหมือนกับว่าแฮร์รี่ในเกมเนี้ยเขาเหมือนกับเอาภาคหลายๆภาคมารวมกันอะ เออไอต้นไม้ที่เราไปจัดการเมื่อเมื่อ
อ๋อ
part ที่แล้วจำได้ไหมภาคหนึ่งมันมีต้นไม้ต้นนี้ด้วยเหรอวะตอนแรกก็นั่งคิดอยู่นานมากเลย มันเป็นมันเป็นวิชาของนักเรียนปีสองไง เออ
อ๋อนี่เราปีสองแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เราปีสองแล้ว ก็ต้นไม้เมื่อวานนี้มันชื่อว่าแมนแมนเดกอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เป็นต้นไม้ที่แบบว่าเอาไว้ถอนคำสาป คือถ้าใครโดนคำสาปแบบเป็นหินกลายเป็นหินอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือไอ้ต้นไม้ต้นนั้นอ่ะมีสรรพคุณในการช่วยถอนคำสาปได้ เออ อธิบายเพิ่มเติมเมื่อวานนี้
อืม
เพราะว่าแปลได้ไม่หมดนะครับ Let's go เดินทางต่อนะฮะ วันนี้เรามี quest อีหยังบ้างฮะ มาดูกันซิ quest หากบเนี่ย อันนี้ผม ขี้เกียจหาแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันได้ร้อยหนึ่งอ่ะ มี content หนึ่งที่เรารับมาจากหน้าบ้านของกริฟฟินดอร์นะฮะ ก็คือ Dubious Divination Story Smith เธอกังวลเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการทำนายของเธอที่เธอทำนายไปอ่ะ เธอกังวลว่าเธอจะทดทำการทดสอบพลาด เธอก็เลยโกหกว่ามันจะมีฝนตกในห้องเรียนเทรลานี่ของเทรลานี่ แต่ถ้าเกิดสิ่งที่เธอทำนายเป็นเรื่องจริงเนี่ย มันจะทำให้แบบทุกคนเชื่อถือเธอมากขึ้นน่ะแต่เหมือนเธอจะโกหก
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยเราจะช่วยได้ไหม ช่วยแบบเอาสภาพบรรยากาศเนี่ยไปใส่ในขวด แล้วก็ให้ฝนมันตกแบบนั้นได้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้ my god แล้วมันจะหาจากไหนล่ะเนี่ย ดังนั้น quest นี้เราจะต้อง มีสิ่งที่เรียกว่า weather in a bottle ใช่ไหมที่แปลว่าขวดน้ำมันอ่านว่าไงนะ bottle ใช่ไหม
Battle ใช่ใช่ Battle
weather in a bottle เราจะไปหามาจากไหนอะเธอมีไหมในกระเป๋าเธอมีไหม
ดูอยู่แป๊บนึงนะไม่มีเลยอ่ะ บางทีเราอาจจะยังไม่ถึงก็ได้
หรือว่ามันผสมได้
เออ
ต้องไปดูอะโอเค เดี๋ยวระหว่างนี้นะฮะ เราจะเดินหาห้องเรียน จริงๆ เราไม่ต้องเดินหาหรอกเราสามารถวาร์ปไปได้เลย เราวาร์ปไปที่ห้องเรียนเลยไหมล่ะ
ใช่ โอเค
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอที่ห้องเรียน อุ้ย ตกใจ อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ เอ้า
เอ้ย
โอ้
อ่ะ
โห
อ่ะ อู้เจ้า
ว้าว
เฮ้ยอ่า เธออยู่นี่นี่เอง ฉันเชื่อ โอ้ย ปิดก่อน
ฉันไม่รู้ยังไง ทำยังไงดีนะ
มันพังไม่ได้
เออเวทมนต์ฉันจะสาปให้เธอเป็นกุ้ง ยา
อ่าเธอมาแล้วผมเนี่ยเชื่อคุณนะที่ศาสตราจารย์แมคกอนากอบอกมาแต่ฉันน่ะต้องการที่จะพูดกับเธอดีเลยเรามาดูกันซิว่าเราจะพูดเรื่องอะไรฉันเนี่ยจะคอยสังเกตเธอนะหวังว่าเธอจะทำได้ดีในคลาสรูมของฉันความจริงก็คือฉันคิดว่ามันควรจะต้องมีการจัดสรรและการสอนเธอด้วยเวทมนต์ที่ดีขึ้นด้วยหลักสูตรนอกโรงเรียนตามฉันมาฉันจะไปติดตั้งสถานที่ไว้ให้เธอได้เรียนพร้อมนะพร้อมครับไปคุยมาเต้นเต้นเต้นแต่เต้นเต้นอยู่นั่นแหละ
อุตส่าห์แต่งเพลงได้
คุยแต่ยัง เฮ้ย
เสร็จแล้ว
เอาละก่อนที่เราจะเริ่มกันนะฉันจะบอกพวกเธอว่านี่เป็นเวทมนต์ที่มีความสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งดังนั้นเนี่ยใช้อย่างระวังด้วยฉันจะพาให้เธอเนี่ยไปสอนคาถานี้โอ้โหแปลแปลแปลไม่ทันถ้าเกิดเธอใช้คาถาเนี่ยไอ้เจ้าผู้คุมวิญญาณมันจะไม่สามารถจัดการเธอได้แต่ว่าพาโทนัสนั้นเป็นคาถาที่เราต้องโฟกัสอย่างสูงมากๆอ่าใช้ในการป้องกันตัวมาฉันจะทดสอบให้ดูคือหมายฉันจะทำให้ดูว่าเป็นยังไง
อ๋อ โอ้
อุ้ย
ว้าย
อ๋อเราเสกสัตว์ออกมาเหรอเฮ้ยมีหมามาวิ่งรอบห้องด้วยดีจัง
โอ้ยน้อง
น้อง <laughs> น้องไปแล้ว
อย่าบอกนะไอ้ผีที่เราเห็นอาจจะเป็นคาถา
อืม
ไม่แน่
น่าสนใจนะเราไปสปีกกับอาจารย์ลูปินกันอืมพร้อมแล้วนะฉันจะพยายามให้เธอลองดูเขาบอกว่าอยากจะเสกตัวอะไรมันมีสิงโตนกคู่กวางนิฟโฟนี่คือตัวอะไรอ่ะอ๋อนิฟโฟคือตัวเหมือนตัวตุ่นปากเป็ดอ่ะเออ
อ๋อ
แล้วก็มี wolf หมาป่านะครับผมอยากเสกเออเป็นระดับผมก็ lion เหรอครับอืมเท่ดี
เจอ
<laughs> ในกล่องนั้นในประตูน่ะมีบล็อกการ์ดอยู่ซึ่งมันจะสามารถทำให้เธอเรียกผู้คุมวิญญาณออกมาได้จำไว้นะฉันบอกเธอแล้วเนี่ยคือเวทมนต์ที่มีระดับสูงเธอต้องกด Q ในการใช้มันแล้วก็ double click โอเคครับไม่ต้องบอกผมก็ได้เอาละเธอไปคุยนี่ปะฮะนี่ไง Expecto Pato อะไรนะ Expecto Patronum อะ Expecto Patronum โอเคลองดูเอาละเอ่อก่อนอื่นเลยนะฮะเราจะต้องไปหลังประตูนี้ก่อนนะครับเฮ้ย
ว้ายว้าจัดการเลยเจ้านกน้อย
<laughs> ใจหายใจคว่ำเลยอ่ะโอ้ยตกใจจริงๆเมื่อกี้
มี jump scare ด้วย
เออไม่คิดว่ามันจะเปิดออกมาคิดว่าหลังประตูนู้นไม่ใช่ประตูนี้โอเค Expecto Patronum
อ้าว
อ้าว
เออ ว่า
แล้วเสือเขาสิงโตเขามุดไปแล้ว Expecto Patronum อ้าวครูดาวแป๊บนึง <laughs> สิงโตเขามุดไปแล้ว
เอ็กเพรสโซ่ อร่อยดีกว่าเดิม ไปละ
<laughs> อ๋อ
ไม่มาสักที
โอเคเข้าใจละ คาถาไล่ผีฮะ อ่าแล้วเราจะเปิดประตูนี้ได้ยังไงอะคุยมาคุยมาคุยมาคุย
โอเค ไปทางซ้ายเหรอ
โอ้ยฮ่าฮ่าฮ่าทำได้ดีมากทำได้ดีมากฉันได้เตรียมสถานที่ไว้ให้พวกเธอแล้วผู้กุมวิญญาณนั้นอันตรายเธอรู้เรื่องนี้ดี พวกมันนั้น จัดอยู่ในหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิตที่เลวร้ายที่สุดที่อาศัยอยู่บนโลกของเราพวกมันจะกินความรู้สึกดีเป็นอาหารความทรงจำที่แสนสุขกินจนเหลือแต่ความโศกเศร้าไว้ให้ จำไว้นะ ผู้กุมวิญญาณจะไม่สามารถฆ่ามันได้ ทำให้มันหนีไปแค่นั้นก็พอไปที่ประตูถัดไปคาถาของเธอจะใช้เวลาสองนาทีถึงจะใช้ได้ครั้งหนึ่งโชคดีนะ
โอ้
โอเคฮะเราต้องจัดการเจ้าผู้คุมวิญญาณนะฮะดีเมนโทคือผู้คุมวิญญาณ
เรียบร้อย
แล้วเนี่ยเราใช้รอบหนึ่งเนี่ยต้องใช้คุ้มค่านะครับ
งั้นผัดกันใช้แล้วกันเนาะ
โอเค อ้าวเธออยู่ไหนเนี่ยเขาเข้ามาตูแล้ว
อยู่ข้างหลังเธอเนี่ย ยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนาน
ไม่ตอนแรกเขาเดินปุ๊บแล้วก็หันเอ้าเฮ้ยไม่เห็นเธอตามมาเขาก็งง
เขาก็เดินตามเธออย่างเงี้ยแล้วก็มาหลบตรงเนี้ย
โอ้ย เอาละเอ่ออันดับแรกเขาว่านะ เราต้องทำอะไรสักอย่างกับตรงนี้แน่เลย
นี่แหละ หีบนะต้องมีผู้คุมวิญญาณอยู่แน่
มันไปไม่ได้อ่ะแสดงว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลยขอลองดูนะ
โอเค
Expecto Patronum มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวแหละ ไม่มีอะไรเลยนี่
เขาทะลุหายไปอ่ะ
อืม หรือว่าเราต้องปล่อยให้สัตว์ของเราเนี่ยกระโดดเข้าไปข้างในเหรอ ไปก็ไม่มีอะไรนะ ป้องกันจากอะไรอ่ะอ๋อนี่เขาเข้ามาแล้ว เธอต้องมายืนตรงนี้
อ๋อ
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วจุ้ย
อุ้ย อุ้ยน้องมันมาแล้ว
Expecto Patronum เฮ้ยเธอต้องแบ่งกันว่ะเธอต้องแบ่งกันว่ะ คือถ้าเราใช้คาถาเนี้ยมันจะไม่ทำร้ายเราแต่ว่าตอนเนี้ยคาถาคูลดาวอยู่
อ๋อเหรอ
รอรอรอสลับกันสลับกันสลับกัน
โอเค ต่อไปเธอก่อนนะ
เขาก่อนใช่ไหมโอเคโอเค โอเค Expecto Patronum เธอ
เร็ว
โอ้ยเธอเต็มตัวนะ
โอเค
รอรอมันพุ่งเข้าใส่รอมันพุ่งเข้าใส่ มาแล้ว
เอ็กเพรสโซบาโตดัมมา
โอเคโอเคโอเค ยังยังไม่เข้ามายังไม่เข้ามา มาสิมาสิ Expecto Patronum เฮ้ย
อุ้ยมันเกือบจะเข้ามาแล้ว
เธอเขาว่าหลบไปที่นี่หน่อยมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มันเริ่มใกล้แปลกๆแล้วหนีไปก่อน โอเค เธออย่าเพิ่งใช้นะ อย่าเพิ่งใช้นะรอจังหวะรอจังหวะ
โอเค เธอครึ่งหนึ่งแล้วบอกนะ
เขาจะเต็มแล้วใช้ได้เลยใช้เลย ใช้เลย
ย่า เกือบมา
จะครบเวลาแล้วจะครบเวลาแล้วตามเข้ามาตามเข้ามา ตามเข้ามาตามเข้ามา เอานะ สามสองหนึ่ง Expecto Patronum ของเธอครบยัง หมดเวลา
ยังยังยังอีกนิดเดียว
วู
โอเค
้ โอ้ยคาถานี้ดูน่ากลัวสุดแล้วอ่ะ
ใช่
ศาสตราจารย์รูปินถึงบอกว่ามันเป็นคาถาที่สูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอ่ะเข้าใจแล้ว โอ้ย ถ้าเกิดมันสิงร่างเราอ่ะมันอาจจะทำให้เราอ่ะกลายเป็นตัวบ้าบอคอแตกก็ได้นะหรือไม่เราอาจจะตายไปเลยเขาบอกว่ามันจะกินความสุขของเรา มันจะกินทุกอย่างที่เป็นความสุขที่อยู่ในตัวเรา
ช่วยด้วย
แล้วจะเหลือความเลวร้ายไว้ในตัวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไร
โดนสิง <chuckles>
ไปดีกว่า
ไม่มีไม่เบรกตั้งนาน
อืมทำได้ดีมากเธอทั้งสองคน ทีนี้ตามฉันมาในห้องถัดไป อืม โอ้ย อะไรวะน่ะโครงกระดูกด้วย ไปตามศาสตราจารย์ลูปินไปถ้าตกลงไปนี่เป็นอะไรโอ้ยเธอมองอะไรไม่เห็นเลยอ้า
อุ๊ย เอ้ย ว้า อะไรอ่ะ ใช้ลูมอสเร็วใช้ลูมอส
เร็ว เร็วหลอนอยู่หลอนอยู่ ลูมอส
โอ้ย
ศาสตราจารย์รูปินแกล้งเราเหรอ
บังอาจแกล้งเรา
โอ้โหเงิน ดีเลยได้ตังค์ด้วย หรือว่านี่จะเป็นแผนของศาสตราจารย์รูปินใช่ไหม
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ก็ทำให้เราตกลงมาไง
อ๋อ
โอ้โหแกสอนโหดจังอะ โอเคเริ่มสอนละเดี๋ยวเขาจะ เตรียมคาถา
เริ่มเปลี่ยนคาถาดีกว่า
เขาจะเตรียมคาถาไว้นะ
แปลงร่าง
เขาจะเอ็กเพกโตไว้นะ
โอเค
เขาว่าเป็นห้องฝึกจริงๆด้วยฮะ ศาสตราจารย์รูปินน่าจะสอนแบบขั้นโหดเลยอะ
อุ้ยกลัว
เราจะไปข้างล่างก่อนแล้วกันนะฮะเผื่อข้างล่างนั้นจะมีของให้เราได้เก็บ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการตังค์มากผมอยากได้ไม้ไอ้ไม้กวาดอันใหม่
เขาเอา Stupefy ไว้ก่อนแล้วกันเธอเธอใช้นะ
โอเคโอเค ได้ได้ได้สลับกันสลับกัน
มากอะ
โอ้เหมือนจะต้องหมุนนะฮะ เหมือนต้องหมุนเจ้าสิ่งนี้ ปึ๊บ เกิดอะไรขึ้นไหม ต้องหมุนให้เป็นรูปเดียวกันหรือเปล่าครับ อาจจะใช่นะตอนนี้เป็นสิงโตนะฮะแต่ฝั่งนี้ไม่ใช่ ปึ๊บ ไม่เกี่ยวฮะ อืม ข้างล่างมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เหมือนเขาจะเห็นสัญลักษณ์แวบๆนะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของสิงโตนะฮะผมว่าอาจจะต้องทำเป็นสัญลักษณ์นี้หรือเปล่านี่คือคำใบ้
อืม
ลองดูฮะ โอ้ยเพลงแบบ ลองดู ปึ๊บ ได้ไหม ไม่ได้หรอ เออ ถ้างั้นมันต้องมีคำใบ้อื่นอีกหรือเปล่า
อือฮึ
อ่านี่ไง อ๋อนี่ครับ
ไหน
รูปแรกคือรูปสิงโตหันหลัง รูปที่สองคือรูปงู แล้วก็รูปสุดท้ายเป็นรูปสิงโตหันไปข้างหน้า นี่เธอมาดู
โอเค
ไปดูไปดูที่กำแพง เธอเธอจะเห็นข้างบน โอเค รูปแรกคือสิงโตหันหลังใช่ไหม
อ๋อ เออ
ปั๊บ อ่า เอาละ เป็นไง เป็นไง
สุดยอดสุดยอด
นี่บอกเลยแฮร์รี่พอตเตอร์เข้าสิง
โอ้ยออกมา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 แฮร์รี่พอตเตอร์เข้าสิง
โอ้โอ้ โอ้ยตกใจ เฮ้อ อันนี้น่าจะเป็น บอกทางนะฮะว่าให้เราเดินตามจำนวนบล็อกตรงนี้ เธอเราต้องจำแล้วแหละ เนี่ย จริงๆด้วย
โอ้โห
สามเก้า เดี๋ยวเขาจำครึ่งแรกเธอจำครึ่งหลัง โอเคไหม
โอเคโอเค
สามเก้า
อีกแล้วเหรอ
สี่เก้า สี่เก้า แล้วก็สามเก้า เธอจำ เธอจำไว้ โอเค มา เอานะ
สี่สามสอง
หนึ่ง สอง
โอเค
สาม หนึ่ง สอง สาม
ว้าย
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง
อืม
สอง ไอ้
เอ้ย
โอเค ต่อไป เขาจำได้หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้ย
อะ
แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ เฮ้ย
ฮึบ
โอ้ย
สุดยอด
เลือดเขาเหลือครึ่งนึงอ่ะ โดนทิ่มไปสองทีอ่ะ
อันตรายสุด
โห ศาสตราจารย์รูปิน เขาทำแบบนี้เพื่ออยากให้เราเก่งขึ้นไง
ๆแกโหดนักนะ
เขาอยากให้เราเก่งขึ้น
รูปิ้น
เฮ้ย
อย่าให้เจอนะอย่าให้เจอ
เธอ อุ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เปลี่ยนคาถาเลย เปลี่ยนคาถา เปลี่ยนคาถา โอเค เขาก่อนนะ เขาใช้ก่อนนะ
โอเค
พร้อมนะ สาม ขอดูคาถาก่อน Expecto Patronum เอาละ มา ไปไหนเนี่ย Expecto Patronum ไปโดดเลย เร็ว ด่วนนะ ด่วนนะ ฮึบ
เยอะอุ้ยเกือบ
เธอเร็ว ฮึบ
เฮ้อ
ฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยวเขารอเขารอเขารอ
มันโหดร้ายเกิน เฮ้ยเขาเปิดใช้ไปแล้ว
ฮึบ ไม่เป็นไร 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 เขาคูดาวเขาใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วนึง มาขึ้นมาขึ้นไป มันยังไม่มา
ฮะ
เขารอก่อนด้วย
อย่า
เธอ โอ้โห ไม่รอเลย โอ้
เร็วๆ
ฮึบ
ใครช้าใครอดอุ้ยลงไปนี่
Expecto Patronum อุ้ยเกือบแล้วเธอข้างหลังอ่ะ โอ้โห ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เธอใช้หน่อย
ใช้เลยเหรอ
ใช้ตรงนี้เลย
เอ็กเปรสโซปาโตนัม
ไปเร็ว
อ่ะอ้า
เธออยู่ไหน
เกิดใหม่
อยู่ตรงไหน
ที่เดิม
Expecto Patronum ไอ้คาถาหมด Expecto Patronum เร็วๆมันอยู่ข้างบนมันอยู่กับเขามันอยู่กับเขาเต็มเลยเธอต้องรีบมา
โอ้มันโหดร้ายเกินอ่ะ โอเค
ด่วนด่วนด่วนคาถาเขาเหลือครึ่งนึง
โอ้ยลูกอีกแล้วอ่ะ
เธอ
เอ็กเฟโซปาโตนัม
เขาช่วยได้เขาช่วยได้เขาช่วยได้เธอต้องรีบมา
โอเค
มาเอ็กเปกโซพาโทนัมไปไปเร็ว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 เฮ้ยโอ้ย
ย่า โอ้ยตื่นเต้น
เหนื่อยเหนื่อยแทบตาย
มาแล้ว
โอ้ยศาสตราจารย์รูปิน
นี่เราจะสอนแบบนี้อีกนะฮอ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากเลยฉันเจอเธอแล้วแม่เออคือว่าสะพานนั้นน่ะฉันไม่ตั้งใจจะให้มันพังนะฉันไม่รู้จะแก้ตัวกับอาจารย์ดัมเบิลดอร์ยังไงเลยแต่ว่าฉันอาจจะพูดยังไงฉันขอโทษเรื่องนี้ด้วยแล้วกันแต่เธอทำได้ดีมากเลยนะดีมากๆเลยเธอใช้เอ่อพราโทนัสคาถาได้ดีมากโอ้ยฉันรู้สึกโล่งใจงั้นเอาเป็นว่ายี่สิบคะแนนสำหรับกริฟฟินดอร์
ไม่เชื่อ ฮึ
โอ้ยทีนี้เธอก็พร้อมที่จะเรียนรู้คาถาใหม่ๆแล้วใช้อย่างระวังด้วยแล้วกันนะคาถานี้โชคดี
นี่แน่ Stupid boy
เออคุยกับอาจารย์เลยเลย
โอเค
โอ้ยคือคือสรุปแล้วเนี่ยศาสตราจารย์รูปินเนี่ยไม่ได้ไม่ได้จะทำให้สะพานมันพังเว้ยแต่มันพังของมันเอง
อืม
เออกลายเป็นว่าเราไปโทษศาสตราจารย์เฉยเลยรู้สึกผิดขึ้นมาทันทีเลย
<laughs>
โอ้ยโอเคฮะก็ตอนนี้ภารกิจขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะครับให้เราเดินทางไปที่อะไรเนี่ย Ministry of Magic นะครับน่าจะเป็นที่ไหนสักที่หนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวก่อนละกันตอนนี้ผมจะลองไปเดินดูในโรงเรียนของเราแล้วก็ไปหาดูว่าใครมีภารกิจที่ทำแล้วก็เก็บตังค์กันเนาะดีไหม
โอเค
มีคนหนึ่งที่น่าจะให้เราทำภารกิจนะครับไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวานี่ไงหัวทองทองคนเนี้ยคนนี้คือใครไม่รู้อ่ะแต่เหมือนมัลฟอยเลยอ่ะเออมีอะไรช่วยไหมช่วยเหรอฉันนี่ไงมัลฟอยจริงๆด้วยฉันจะคิดซะว่านายเนี่ยบริการให้กับครอบครัวมัลฟอยแล้วกันนะแต่ว่ามีบางอย่างที่นายสามารถทำได้อ่ะมีบางคนน่ะคล้ายๆนายที่เขาดูน่าสงสารมากๆเลยอ่ะในครอบครัวของมัลฟอยอ่ะเดี๋ยวนะนี่แกหาว่าฉันน่าสงสารอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวใจเย็น
นายคงทราบดีแบบไม่ต้องสงสัยเลยที่นั่นคือกระทรวงของเวทมนต์แล้วก็พูดถึงเลือดแบบเลือดผสมอะไม่ใช่เลือดบริสุทธิ์คือเลือดที่แบบมีเลือดของพ่อมดด้วยแล้วก็เลือดของคนธรรมดาด้วยก็คือวิสลี่ทั้งหมดเนี่ยพ่อเป็นคนบอกกับฉันเองเหมือนว่ามีคำเล่าลือเกี่ยวกับมักเกิลคนใหม่ที่ทำหน้าที่ปกป้องเหล่าพ่อมดที่เป็นเลือดบริสุทธิ์มีสิ่งของที่บ้านของฉันน่ะที่จะพิสูจน์ได้ แต่มันค่อนข้างน่าอายนิดนึง พวกเราจะไปเยี่ยมชมกระทรวงกัน ไปดูสิ่งประดิษฐ์บางอย่าง ยาบางอย่าง คือเราจะเดินทางไปที่คฤหาสน์ของมัลฟอยอ่ะ เพื่อไปเก็บชิ้นส่วนแล้วก็เอาไปขาย โอเคไปไหม เขาว่าทำกับทำภารกิจกับครอบครัวนี้น่าจะได้ตังค์เยอะนะ
โอเค
โอ้โห เขามาแล้วอ่ะ คฤหาสน์หลังใหญ่มากเลยอ่ะ มาต่อครับ พอดีว่ามันน่าจะบั๊กนิดหน่อยไม่เป็นไรแก้ได้ละ โอเค เราต้องไปคุยกับดราโก้มัลฟอยนะครับ คฤหาสน์หลังอย่างหลังใหญ่มาก นี่ไง
อื้อฮือ
นี่นี่นี่อยู่นี่เธอเขาอยู่นี่
อ๋อ
อืม
อืม วาร์ปเร็วนะ
สิ่งของที่ฉันบอกก็คือ Cryptic Scroll ตำราลึกลับหนึ่งอัน แล้วก็คำสาป น้ำยาที่ผิดกฎหมาย หน้ากากกินความตาย โอ้โห
โอ้โฮ
Death Eater Mask แล้วก็หัวกะโหลกแห่งคำสาป โอ้โห เราต้องตามหาในบ้านมัลฟอยอ่ะ แล้วทำไมแกถึงไม่หาเองว่ามัลฟอยนี่มันบ้านแกไม่ใช่บ้านฉัน you know หลังเบลเลอร์เลยอ่ะ
ใช่
น่าจะเป็นแบบว่า
รวยแล้วสิ
เออ รวยอ่ะ น่าจะแบบเกิดมาพร้อมกับ อะไรนะคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด
คุณพ่อมีลูกสะใภ้ยังคะ
<laughs> เดี๋ยว
<laughs>
โอ้โห หาลูกสะใภ้โอ้โห มีใต้ดินเหรอเนี่ย ค้นคนละห้องแล้วกันนะ
โอเค
โอ้ย ห้องเยอะเหลือเกินอ่ะ ขอนอนสักห้องสิ เอ้ย อันนี้มันทางออกแล้วนะ ไม่น่าใช่นะเธอ
งั้นรับคนใช้ไหมคะ? <chuckles>
อ๋อ คนใช้รับ โอเค เธอ แต่ในเรื่องอะมัลฟอยเป็นคนนิสัยไม่ดี เธอ เธอจะเป็นคนใช้เขาเหรอ
อ้าวเหรอไม่รู้
ไม่มีใครอยากอยู่กับมัลฟอยรู้ป่ะ มัลฟอยมันเกรียน มันชอบแบบทำตัวหยิ่งยโสโอหังอะ ชอบโชว์อันนั้น เฮ้ย เจอแล้ว เขาเจออะไรอ่ะ หนึ่ง โอ๊ย โอ๊ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ย หนูหนู
เซมิฟอย
หนู
โอ้โห
ไม่รู้จักทำความสะอาดเสียบ้างเลย สงสัยคนใช้ไม่มี
โอ้โห บ้าน บ้านใหญ่ก็จริง แต่รกขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะ ลอมบาดาเอ็กซ์บาดา โอ้โห
Stupefy
มีหนูด้วยอ่ะ มันเป็นไอ้นี่ป่ะ เอาไว้ป้องกันเอ่อ ผู้บุกรุก
ใช่
ไป เข้าไปเถอะ ไม่มีแล้วอันนี้ ตามมา
เข้าไปไหน โอเค
ได้มาหนึ่งอันแล้วฮะ ได้มาสองแล้ว เหลืออีกแค่สามอันเท่านั้นนะ
เจอมือ
เจอมือ อ่า ต้องใช้มือคำ
ค่ะ
เออ ต้องใช้มือคำสาปด้วย Curse Hand เก็บมาเลย
เคอะ ขาดอีก สอง อัน
โอเค โอเค เดี๋ยวลองหาตรงนี้ห้องเยอะมากเลยอะ ใหญ่ไปไหมอ่ะ มันจะดูหมดไหมวะเนี่ย โอ้โห ใหญ่เกิน เฮ้ย เขาเจอของหนึ่งอัน นั่นไง ขวดยาเจอแล้ว
โอเค
ทางนี้ เอ
เอาเลย่เก็บเลย
อ เจอกล่อง แล้วก็ทางนี้ นี่ไงฮะ เจอแล้วฮะ ขวดยาครับ เหลืออีกหนึ่งชิ้นนะฮะ ข้างบนมีอะไรไหมอ่ะ
โอ้โฮ ห้อง เฮ้ย เขาเจอแล้ว
เจ็บ อะไรมันคืออะไร
มันคือ แป๊บหนึ่งนะ มันคือเหมือนเป็นป้ายอะ
อ๋อ เป็นเหมือนแบบแผ่นสกอร์
ใช่
เฮ้ย มีที่ให้ยกด้วยอ่ะ ตรงนู้นอ่ะ
ใช่ ๆ มีเงินด้วยเธอ โอ้โฮ
ไหน
รวยจริง ๆ เลย เก็บเศษเงินก่อน
อันนั้นน่ะเขายกของเรามาก่อน
เธอต้องยกมาตรงนี้ เธอ ยกมาตรงนี้
นี่ ไหนไหน
นี่ ๆ ๆ ๆ
กำลังไปกำลังไป
มาค้นบ้านเขาอีก
เอาเอาหมดอะบ้านมันรวยไอ้เจ้าเนี่ย
เออ
อะไรเปิดอะ
โอ้โฮนี่
โอ้ โหอลังการเกินไปแล้วมีอะไรอะ
โอ้โฮ ไม่ทัน
เดี๋ยวนี้มีอะไรไม่รู้เหมือนเห็นกางเกงขอดูก่อน
เออขอใส่หมวกก่อน
เฮ้ยจริงเขามีดาบด้วยเนี่ยเธอ
อ้าว เหรอ
ใช่มันเป็นอาวุธที่เขาว่ามันน่าจะเอามาใส่ได้อะนี่ไงเอามาใส่ช่องได้เอาไว้ตี monster อะไรเงี้ยนิโกลหาของครบแล้วนะพร้อมกับของที่อยู่ในบ้านนายหมดบ้านแล้ว
ขอโทษนะ เราเห็นเงินด้วยอะ ขอเอานิดหน่อยนะ
โอเคมาฉันจะไปส่งนายที่ฮอกวอตส์เอาเป็นว่าฉันช่วยแล้วกันเอ่อคุยกับมาไฟอ้าวไปเจอที่ฮอกวอตส์หายได้ขอร้องได้โปรดได้โปรดก็เดี๋ยววันนี้พวกเราต้องพักผ่อนก่อนยังไงถ้าเกิดใครมีเอ่อความเห็นยังไงนะฮะก็ลองคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยใครที่อยากเล่นนะครับก็โหลดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยไว้เจอกันใหม่ถ้าเกิดชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ถ้าใคร
ค่ะ Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
ใช่ครับเจอกัน part หน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย